จะมีโฆษณาหนึ่งที่ให้โยไปเล่น เอ่อนั่งสวยๆทาน ทานขนมอยู่แล้วผู้ชายเห็นแล้วผู้ชายมาขอกินด้วยแล้วแบบให้เราพูดเสียงใหญ่ๆแล้วผู้ชายตกใจเสียงแล้วผู้ชายวิ่งหนีซึ่ง เคยโยไปแคสแล้วแล้วโยก็พยายามพูดเสียงของเราแล้วเขาบอกว่าขอเสียงใหญ่กว่านี้ได้ไหมแบบให้ผู้ชายตกใจแล้ววิ่งหนีไปเลยแล้วว่าไม่ได้เสียงหนูเป็นแบบนี้ค่ะอ๋องั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อะไปพากย์เสียงผู้ชายทับเสียงเราเอง เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันรู้สึกไม่แฟร์นะเพราะว่าทำไมหรอถ้าเราเสียงใหญ่อะผู้ชายจะต้องวิ่งหนีเราทำไมผู้ชายยอมรับกับเสียงใหญ่ๆของเราไม่ได้ ใช่โยคิดว่าตรงนี้มันอาจจะ
นี่เป็นความรู้สึกนะคะ
ต้องก้าวข้ามไปได้แล้ว
ของโยชิรินรดาที่ก็เล่าให้ไทยบันเทิงฟังค่ะถึงประสบการณ์ที่เจอมากับตัวเลยเพราะว่าถูกผู้จัดโฆษณาค่ะให้แสดงในบทบาทที่เธอมองว่าอันนี้ไม่แฟร์สำหรับกลุ่มเพศหลากหลายนะจู่ๆมีซีนหนึ่งที่เธอต้องทำเสียงใหญ่แล้วก็ผู้ชายกลัววิ่งหนีไปเพราะวินาทีนั้นนะคะเธอรู้สึกว่านี่คือการลุคดาวหรือว่าการลดทอนคุณค่ากลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ พลัส ที่สุดกับมุมมองที่ล้าหลังมากซึ่งพอยุคสมัยเปลี่ยนเธอเองก็ไม่เคยปกปิดนะคะเรื่องเพศหลากหลายแล้วก็ตัวตนของตัวเองก็เลยไม่เข้าใจเจตนาของโฆษณาชิ้นนี้เพราะมองว่าสังคมไม่ได้ประโยชน์อะไรและจะสื่อสารถึงตัวสินค้าได้ยังไงรู้สึกแบบนี้ตัดจบเลยค่ะปฏิเสธทันทีถึงจะเสียดายที่แคสติ้งผ่านก็ตามแถมรายได้มันก็เยอะด้วยนะคะ มาวันนี้เธอดีใจค่ะที่สังคมหน้าจอให้พื้นที่สำหรับความหลากหลายมากขึ้นโยชิบอกว่าไม่เกี่ยงค่ะถ้างานชิ้นนั้นต้องแสดงมุกตลกแต่ว่ามันต้องมีเหตุมีผล support นะคะ เธอยังภูมิใจกับผลงานล่าสุดค่ะในบทบาทหมอเกตในละครเรื่อง The Interns หมอมือใหม่ก็การันตีได้ว่านักเขียนละครผู้จัดและ ThaiPBS เริ่มมีมุมมองต่อสังคมเปลี่ยนไปโดยจากนี้เธอจะขอขับเคลื่อนสังคมให้จดจำภาพลักษณ์ใหม่กับกลุ่มเพศหลากหลายค่ะ
ไม่อาจจะเป็นในอดีต ที่แต่ก่อนเราก็ มันมีเกิดขึ้นจริงๆแต่พอมาปัจจุบันโยคิดว่าอันเนี้ยอาจจะไม่ใช่มุกไม่ใช่โจ๊กแล้วเราควรที่จะแบบไป อีกเวนึงได้แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วตอนนี้หาโย
ในความคิดของโยนะบางทีแบบว่าเอ้ย เหมารวมหรือเปล่าอันนี้คือสำหรับความคิดของโยคนเดียวค่ะ
นอกจากเส้นทางบันเทิงที่เธอพยายามเปลี่ยนมุมมองต่อผู้จัดให้เห็นถึงความสามารถรอบด้านของ แอล จี บี ที คิว ไอ พลัส โยชิก็อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของสังคมด้านอื่นด้วยค่ะอย่างเช่นอาชีพครูก็ตอนนี้สังคมยังเกิดข้อถกเถียงเรื่องความเหมาะสมนะคะแต่ไม่ว่าจะบทบาทหรืออาชีพไหนโยชิขอสรุปว่าเพศหลากหลายทุกคนก็ควรเป็นแบบอย่างด้วยเพื่อสร้างภาพลักษณ์ดีๆให้สังคมได้รับรู้เพราะไม่มีใครกำหนดภาพจำของเราได้นอกจากตัวเราเองค่ะ